สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องการที่จะมีการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่หรือบัตรคนจนนั่นเองครับว่าเพราะอะไรกระทรวงการคลังถึงได้มาไขข้อข้องใจทำไม 13 ล้านคนต้องลงทะเบียนใหม่เพิ่มนั่นเองครับผมก่อนจะไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จากกรณีที่กระทรวงการคลังกำลังเปิดกฎให้ผู้ได้รับสิทธิ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนมาลงทะเบียนรอบใหม่โดยเฉพาะผู้ถือบัตรเก่ากว่า 13.6 ล้านคนซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปต้องมาลงทะเบียนใหม่นั้นมีคำถามตามมาว่า คนอายุเกิน 60 ปีแล้วที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ถือสิทธิ์ก่อนหน้านี้จะมีแรงไปลงทะเบียนใหม่ได้หรือไม่นั้นเป็นสิ่งที่กระทรวงการคลังต้องหาคำตอบมาให้ชัดเจนนั่นเองเพราะล่าสุดนายธนากรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าตามที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้สั่งให้กระทรวงการคลังทบทวนโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐช่วยเหลือประชาชนทุกกลุ่มที่ได้รับความเดือดร้อนให้ทั่วถึงโดยความคืบหน้ากระทรวงการคลังโดยสำนักเศรษฐกิจการคลังอยู่ระหว่างวางหลักเกณฑ์เปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เพื่อที่จะเตรียมเสนอคณะกรรมการประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคมพิจารณาก่อนโดยการลงทะเบียนรอบใหม่จะเปิดให้ผู้ที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์เข้ามาลงทะเบียน ซึ่งคาดว่าจะมีกลุ่มที่ตกหล่นจากมาตรการของรัฐที่ผ่านมาที่ต้องดูแลเป็นพิเศษเช่นกรณีไม่มีสมาร์ทโฟน สามารถเข้าร่วมบัตรคนจนได้อีกกว่า 2 ล้านรายนั่นเองขณะเดียวกันผู้ที่ได้รับสิทธิ์เดิมมีจำนวนทั้งสิ้น 13.65 ล้านคนก็ยังต้องมาลงทะเบียนใหม่ด้วยเพราะกระทรวงการคลังจะมีการปรับเงื่อนไขโดยผู้ได้รับสิทธิ์ให้มีความเหมาะสมมากขึ้นเกณฑ์การลงทะเบียนรอบใหม่นี้จะช่วยเหลือประชาชนผู้ที่มีรายได้น้อยอย่างแท้จริงนั่นเอง ลงทะเบียนรอบใหม่จะทำอย่างไรบ้างก็มีดังนี้คือ 1. ผู้ที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์เข้ามาลงทะเบียนซึ่งคาดว่าจะมีกลุ่มตกหล่นจากมาตรการของรัฐที่ผ่านมาต้องดูแลเป็นพิเศษเช่นกรณีไม่มีสมาร์ทโฟนสามารถเข้าร่วมบัตรคนจนได้อีกกว่า 2 ล้านราย 2. ผู้ที่ได้รับสิทธิ์เดิมมีจำนวน 13.65 ล้านคนนั้นก็ต้องมาลงทะเบียนใหม่ด้วยนะครั้งนี้เพราะกระทรวงการคลังจะมีการปรับเงื่อนไขผู้ที่ได้รับสิทธิ์ให้มีความเหมาะสมมากขึ้นเกณฑ์การลงทะเบียนรอบใหม่จะช่วยเหลือประชาชนผู้มีรายได้น้อยอย่างแท้จริงนายธนากรกล่าวว่าสำหรับมาตรการเยียวยาและก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจในประเทศที่ผ่านมาโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน มีผู้ใช้สิทธิ์สะสมไป 13.52 ล้านคน ยอดใช้จ่ายสะสมก็คือ 7,668.6 ล้านบาท และโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษ มีผู้ได้ใช้สิทธิ์ไปแล้วก็ 1.10 ล้านคน ยอดใช้จ่ายสะสมที่ 524.7 ล้านบาท ด้านกระทรวงการคลังเผยก่อนหน้านี้ว่าผู้ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนทั้ง 13.65 ล้านคน จะต้องลงทะเบียนใหม่ เพราะกระทรวงการคลังจะปรับเงื่อนไขให้มีเหมาะสมกว่าเดิม เช่น พิจารณาจากรายรับของผู้รับสิทธิ์จากเดิมกำหนดให้รายได้ 100,000 บาทต่อปี ปรับเป็นรายได้ต่อครัวเรือนแล้วนะต่อหัว ยกตัวอย่างเช่นแม่บ้านถ้ามีรายได้เฉลี่ยต่อครัวเรือนไม่ถึง ก็ยังถือบัตรคนจนได้ ส่วนผู้ที่เคยถือบัตรคนจนแต่ช่วงที่ผ่านมามีรายได้ มีงานทำเช่นข้าราชการพนักงานเอกชนรวมถึงจะมีการพิจารณานำทรัพย์สิน เช่นสมุดบัญชีที่ดินบ้านมาพิจารณาหากพบว่าไม่เข้าเกณฑ์ก็จะตัดออกทั้งระบบ ขณะที่ผู้ที่ไม่เคยลงทะเบียนหรือเป็นกลุ่มตกหล่นเช่นกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนประมาณอีก 2 ล้านคน ก็สามารถสมัครเข้ามาใช้สิทธิ์ได้ การลงทะเบียนรอบใหม่จะทำให้ปิดช่องไม่ให้คนจนไม่จริงเข้ามาแอบอ้างสิทธิ์ช่วยเหลือผู้ที่มีรายได้น้อยตัวจริงมากขึ้นนั่นเองครับผมนี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดที่ผมเอามาเล่าให้พ่อแม่พี่น้องได้รับรู้รับทราบกันในวันนี้นะครับ คืบหน้าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงค่อยมาติดตามรับชมกันใหม่นะครับ ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ